บอสเพนตากอนหารือรัฐมนตรีกลาโหมจีนปรับความสัมพันธ์เชิงบวก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนหารือทางโทรศัพท์กับบิ๊กบอสเพนตากอนตามคำเชิญนะคะ โดยได้เคลียร์ใจกันทั้งประเด็นไต้หวันฮ่องกงและทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นไปในทิศทางบวก และก็จะมีการแลกเปลี่ยนที่สำคัญเกิดขึ้นในปีหน้า พร้อมทั้งทางด้านของเอสเปอร์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐค่ะ ยังเรียกร้องให้รัฐบาลปักกิ่งนะคะ มีการแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มากขึ้นค่ะ นายพลเหวยเฟิงเหอนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนค่ะ ได้หารือทางโทรศัพท์กับมาร์คเอสเปอร์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐตามคำเชิญของสหรัฐก่อนหน้านี้ค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคี และความสัมพันธ์ทางทหาร รวมถึงการแลกเปลี่ยนทางทหารทวิภาคีในระยะต่อไปทางจีนได้ระบุจุดยืนเกี่ยวกับอธิปไตยของจีนในทะเลจีนใต้ ไต้หวันและก็ฮ่องกงนะคะ โดยจีนเรียกร้องให้ฝ่ายสหรัฐหยุดใช้คำพูดและก็การกระทำที่จะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงทางทะเลค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงความเคลื่อนไหวที่เป็นอันตรายนะคะ ทั้งนี้แล้วก็เพื่อปกป้องสันติภาพ รวมทั้งเสถียรภาพของจีนและก็สหรัฐที่จะส่งผลกระทบไปทั่วทั้งภูมิภาคร่วมกันค่ะทางด้านของจีนนะคะ ก็ได้บอกสหรัฐว่าจีนก็ยังคงยึดมั่นในความสงบสุขของไต้หวัน แต่จะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์การแยกตัวจากไต้หวันเป็นอันขาด และสหรัฐก็ควรที่จะจัดการกับปัญหาด้วยความระมัดระวัง และไม่ควรทำให้สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันได้รับผลกระทบ เช่นเดียวกับการปกป้องอธิปไตยทางดินแดน รวมถึงสิทธิและผลประโยชน์ทางทะเลในทะเลจีนใต้และก็ฮ่องกงค่ะ และก็ขอให้ฝ่ายสหรัฐหยุดการกระทำที่จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างทั้งสองประเทศนะคะ การหารือของทั้งสองฝ่ายนะคะ แสดงให้เห็นว่าการรักษาความสัมพันธ์ทางทหารที่ดี จะมีผลกระทบเชิงบวกอย่างมากต่อความสัมพันธ์โดยรวมระหว่างของทั้งสองประเทศค่ะ ซึ่งทั้งสองประเทศนะคะ ก็ยังคงมีช่องว่างมากขึ้นสำหรับการร่วมมือทางทหารค่ะ ดังนั้นหน่วยงานป้องกันและก็กองกำลังจากทหารของทั้งสองฝ่ายควรที่จะดำเนินการตามข้อตกลงที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้บรรลุไว้นะคะ เพื่อให้มีการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็กระชับความร่วมมือในทางปฏิบัติให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อที่จะจัดการแล้วก็ควบคุมความขัดแย้งอย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อเดินหน้าความสัมพันธ์ระหว่างสองกองทัพค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีแนวโน้มความสดใสที่เกิดขึ้นค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายก็ต่างแสดงทัศนะเชิงบวกต่อกิจกรรมการแลกเปลี่ยนที่กำลังจะมาถึงระหว่างสองกองทัพนะคะ โดยเน้นย้ำว่าทั้งสองประเทศควรที่จะวางแผนเรื่องการแลกเปลี่ยนที่จะมีความสำคัญที่เกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ เพื่อที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์และก็ความไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อ South China Morning Post นะคะได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการสนทนาของทั้งสองเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลนะคะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเกิดการประทะกันระหว่างสองมหาอำนาจในทะเลจีนใต้ค่ะหลังจากที่เดือนกรกฎาคมนะคะสหรัฐได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนขนาดใหญ่ หกสิบเจ็ด ลำเข้ามาอย่างภูมิภาคนะคะตามแผนยุทธศาสตร์ของทะเลจีนใต้ของสหรัฐล่ะค่ะและนอกจากนี้ยังมีรายงานนะคะเมื่อวันพุธที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะว่าก่อนการสนทนาระหว่างสองฝ่ายจะเกิดขึ้นค่ะก็พบว่ามีการส่งเครื่องบิน อี แปด ซี ของกองทัพอากาศสหรัฐนะคะเข้ามาใกล้กับมณฑลทางใต้ของกวางตุ้งล่ะค่ะนอกจากนี้ยังพบเห็นยานตรวจการ อี แปด ซี จำนวน เจ็ด ลำนะคะของฝั่งสหรัฐค่ะที่แล่นเข้ามาใกล้ชายฝั่งจีนช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ